สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำการทดลองเรื่องเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ ก็ขออธิบาย ส่วนประกอบของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้า นะครับ ที่เข้ามา เป็นไฟบ้านปกตินะครับ ก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่อุปกรณ์ที่เรียกว่าหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงก็จะแปลง ให้เหลือแค่ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ แล้วก็ความถี่ยังคงเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์เท่าเดิมนะครับ ฉะนั้นเมื่อแปลงไฟลงมาแล้วก็จะเชื่อมต่อมาที่ตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ นั้นเมื่อเราเปิดสวิตช์ เราก็จะพบว่า นะครับ เราจะพบว่าตัวเครื่องเคาะสัญญาณเวลาก็จะมีการสั่นนะครับ โดยบริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวเข็มเจาะของมันเนี่ยนะครับ จะสั่นด้วยความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ หรือ ห้าสิบ ครั้งใน หนึ่ง วินาที ในการทดลองเราจะใช้แถบกระดาษเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็น เป็นแถบแบบนี้นะครับ ถ้าสั่งซื้อก็จะเป็น เป็นแถบยาวๆนะครับ แล้วก็ตัดใช้งานตามความต้องการนะครับ ถ้า ต้องการเพื่อความสะดวกนะครับ ความประหยัดก็เราสามารถนำกระดาษ เอ สี่ นะครับ มาตัดออกมานะครับ ที่ ความกว้าง หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้แถบกระดาษของเครื่องเคาะสัญญาณเวลา ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนการใช้งานเราก็เริ่มต้นจากการที่เราจำเป็นจะต้องใส่กระดาษลอกลายนะครับ ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ เนื่องจากบริเวณปลายเข็มไม่มี หัวเข็มที่เป็นปากกานะครับ เราจะไม่เห็นจุดชัดเจน นั้นจึงต้องใส่กระดาษลอกลายลงไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ แถบกระดาษเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ ก็ใส่เข้าไป ต้องใส่ให้อยู่ระหว่าง แผ่นกระดาษลอกลายนะครับ กับพื้นด้านล่างจะได้สามารถเจาะแล้วเกิดจุดขึ้นนะครับ ลากมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปล่อยยาวไปเลยนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเราเปิดเครื่องนะครับ เครื่องเคาะสัญญาณเวลาก็จะสั่นด้วยความถี่ ห้าสิบ ครั้งต่อวินาทีนะครับ นั้นใน หนึ่ง วินาทีมันจะเกิดจุดขึ้นจำนวน ห้าสิบ จุดนะครับ เราจะดึงด้วยความเร่งนะครับ หมายความว่าดึงด้วยอัตราสปีดที่มันสูงขึ้นนะครับ ก็จะเห็นแถบจุดนะครับ ที่เกิดในเครื่องเคาะสัญญาณเวลา จะลองทำการทดลองให้ดูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือ จะเกิดเป็นจุดขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าเกิดจุดขึ้นบนแถบกระดาษเครื่องเคาะสัญญาณเวลา นะครับ แต่ละจุดนี้จะห่างกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด นะครับ นะแล้วก็จุดบริเวณนี้นะครับ ในกรณีที่เราพบว่าจุดนั้นอาจจะไม่ชัดนะครับ เราสามารถใช้ดินสอหรือปากกาแต้มจุดให้ชัดเจนขึ้นได้ เช่นในกรณีนี้นะครับ เราก็จะลองแต้มจุด หลังจากนั้นก็กำหนดจุดนะครับ เป็นชื่อ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หกนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นจุด บนแถบกระดาษเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเหล่านี้นะครับ พอเกิดเป็นจุดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะนำจุดเหล่านี้นะครับ ไปคำนวณหาค่าความเร็ว นะครับ ในการดึงแถบกระดาษของเรา แล้วก็สามารถคำนวณหาความเร่งได้ต่อไป โอเคนะครับ